ของจริงมาแล้ว ปตท.เพชรรุ่งเรืองสู้เพื่อคนไทย กร้าวถึงมวยเขมรสู้หมดทุกตัว งานนี้ไม่ต้องถึงมือพี่บัวขาว ปตท.เพชรรุ่งเรือง ยอดมวยไทยดีกรีแชมป์ไทยไฟท์ ออกมาประกาศก้าว ท้ามวยเขมร มาให้หมด จะสู้เพื่อคนไทย เกิดประเด็นร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง ปมมวยไทยกุนขแมร์หลังจากที่ไต๋ศรีจันทนะ รองประธานกิตติมศักดิ์มวยกัมพูชาออกมาลั่น หากนักมวยเขมรคนไหน โค่นบัวขาวได้จะตบรางวัลให้ ทั้งบ้านรถยนต์และเงินสดให้เต็มที่อีก สิบ ปี ก่อนที่ทางบัวขาวจะสวนกลับไปว่า ตนเองไม่มีปัญหากับกุนขแมร์หรือประชาชนชาวกัมพูชาทั้งนั้น แต่ติดที่ปัญหาก็คือ อยากวอนขอให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชา เมตตาช่วยติดตามค่าตัวที่ไปต่อยรายการที่กัมพูชาโดยรายการ World Fight Tournament ที่กัมพูชา ยังคงค้างจ่ายค่าตัวบัวขาว อยู่อีกประมาณ สองจุดสอง ล้านบาท โดยเพจบัวขาวเผยว่าจึงขอโอกาสนี้ให้ความอนุเคราะห์ด้วยครับ ฝากข่าวถึงให้ผู้ใหญ่ทางกัมพูชาตามเรื่องให้ด้วยนะครับ ส่วนเหล่าขาประจำที่มาในเพจ บูลลี่บัวขาวได้ไม่ว่ารับเรื่องนี้ช่วยอนุเคราะห์บัวขาวด้วยล่าสุดก็มีรุ่นน้องในวงการมวยไทยออกมาประกาศเปิดศึกแทนพี่บัวขาวแล้วโดยยอดมวยไทยอย่างปตท.เพชรรุ่งเรือง หรือปตท.ส.พัฒนาแก๊ส ดีกรีแชมป์ไทยไฟท์ได้มีคอมเมนต์จัดหนักมวยเขมรว่า ผมจะสู้เพื่อคนไทยเอง มาให้หมด น้ำหนักเท่ากันสู้หมดทุกตัวครับ พร้อมเสมอ ช่วงนี้กำลังขึ้นครับ เรียกได้ว่างานนี้ไม่ต้องถึงมือพี่บัวขาว